สวัสดีครับ สบายดีครับ พี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาว ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขออนุญาตพี่น้องใช้พื้นที่ ก่อนที่จินำพาพี่น้องครับ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศในการ สร้างบ้านมื้อนี้ก็ได้ข่าวว่าเพิ่นกำลังสิเฮ็ดโครงสร้างในการมุงหลังคา ระเบียงที่ต่อออกไว้ถ้ารองรับน้อง แอล ที นะครับเนาะซึ่งเป็นลูกชายของอ้ายชายผมบ่าวนิพนธ์คำตะกา พี่น้องหลายคนก็ถามว่าสมุนไพรไพทิพย์เนี่ย ช่วยในเรื่องของหยังแหน่ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสที่บ่าวเอกได้มาเฮ็ดคลิปซะก่อนเว้ากับพี่กับน้องซะก่อน แล้วก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องครับที่สั่งซื้อสมุนไพรไพทิพย์นะครับ ไพทิพย์เพื่อคนที่คุณรัก พี่น้องเพิ่นโทรเข้ามาถามบ่าวเอว่าไพทิพย์ช่วยในเรื่องหยังแหน่ นะครับ ไพทิพย์นี่สิช่วยในเรื่องของการเจ็บแข้งปวดขา เจ็บหลังปวดเอวโรคเกาต์เบาหวานรุมาตอยด์ซึ่งเป็นโรคพื้นฐานของ พี่น้องคนบ้านนอกบ้านนาเฮาที่ใช้แรงงานบ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนป่านคันแทนา กระดูกทับเส้นต่างๆมึน ตามนิ้วมือนิ้วเท้า นี่แหละครับคือปัญหาหลักของพี่น้องคนอีสานบ้านเฮา ที่เพิ่นใช้แรงงานในการเฮ็ดการเฮ็ดงานหาเงินเลี้ยงชีพนี่คือปัญหาหลักๆเลย ส่วนมากผู้คนเฮาครับสิใช้ในการเหยียบแข้งเหยียบขาแม่นบ่ครับเจ็บหลังปวดเอวก็ใช้ลูกใช้เต้าเหยียบนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ครับเทคโนโลยีหรือว่าสิ่งต่างๆ ก็ปรับเปลี่ยนตามกาลเวลา แต่เก่าแต่ก่อนก็ต้องได้ไปหาสมุนไพรอยู่ในป่าพู้นแหล้วครับ มาสกัดกิน มาต้มกินนะครับช่วยก็ดีอีหลีเดะสมุนไพรผู้เฒ่าผู้แก่ คิดพ้อตอนที่เจ้าของเป็นเป็นไข้ ผมยังจำได้ดีเลยยายเฒ่าเนี่ยยายเฒ่าผมเนี่ยจะฝน ฝนรากไม้มีเปียบักหอยมีขี้หินมีหยังเพิ่นเอิ้นว่ายาเย็น นี่คือสมุนไพรแบบดั้งเดิม นะครับนี่มันก็ช่วยได้คลายให้ความร้อนในร่างกายที่เราเป็นไข้เป็นหวัดน่ะตอนเป็นเด็กน้อยน่ะผมยังเคยได้ใช้ มันก็รู้สึกว่า ดีขึ้นนะครับคลายขึ้น นี่คือภูมิปัญญาของไทบ้าน ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมาก่อนที่จะมีการรักษาทางการแพทย์โดยการใช้ ยาต่างๆในปัจจุบันนี้ที่ผู้คนเห็นหลายนะครับบ่ว่าสิเป็น ยาแก้ปวดหัวยาแก้ปวดไข้ปวดน้ำนะครับ ความทันสมัยเกิดขึ้น รวมถึงแต่ว่าสมุนไพรเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ นะครับเนาะ ผมก็เลย คุยกับอ้ายครับ เนื่องจากเคยมีประสบการณ์ในการเฮ็ดงานด้านสมุนไพรเนี่ยครับ เคยไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็บ่ขอเอ่ยถึงบริษัทที่เคยเฮ็ดมานะครับ พี่น้องที่ติดตามแต่ต้นๆจะรู้จักว่าผมเคยเฮ็ดงานอยู่กับบริษัทนั้นๆนะครับ ก็เลยว่า อยากดูแลรักษาพี่น้องครับ อยากเบิ่งแยงอยากให้พี่น้องชาวบ้านของเราเนี่ย ราษฎรเนี่ยชาวรากหญ้าของเราเนี่ยได้ใช้นะครับ ให้พี่น้องเราได้ใช้แล้วก็สิได้ มีเหื่อมีแรงในการหาเงินเฮ็ดงานเพื่อที่สิดูแลคนในครอบครัวนะครับมื้อนี้ครับขอบคุณออเดอร์เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งก่อนที่ผมจะแพ็คสินค้าเนี่ยครับผมจะทำการอ่าใส่กันกระแทกเพื่อที่จะบ่ให้สินค้าเราได้รับความเสียหายนะครับ เพื่อที่จะจัดส่งให้พี่น้องมื้อนี้ครับออเดอร์อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กระปุกก็กราบขอบพระคุณพี่น้อง ที่ให้ความไว้วางใจพี่น้องที่เพิ่นใช้ดีแล้ว เพิ่นกลับมาสั่งซ้ำอีกพี่น้องอย่ารอช้าพี่น้องผู้ใดที่ยังลังเลอยู่ครับ ยังลังเลว่าผมส่งจริงหรือส่งเล่นหรือจั่งใดมันได้ขายอยู่บ่นะครับมื้อนี้ครับ ผมสิเอาขั้นตอนในการส่งงานให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งเดี๋ยว นี่ครับ ผมทำการแพ็คสินค้าแล้วครับมื้อนี้ครับแพ็คสินค้าแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมสิเอากล่องให้เบิ่งครับ นี่ครับกล่องที่ผมกำลังเตรียมแพ็คครับมื้อนี้ประมาณ สามสิบ กระปุกกับต้องกราบขอบพระคุณอีหลีครับ พี่น้องเพิ่นว่าผู้ที่เพิ่นสั่งไว้กินแต่แรกๆเนี่ยเพิ่นว่า กินแล้วรู้สึกดีขึ้น รู้สึกทุเลาขึ้น ก็เลยกลับมาสั่งอีกนะครับ กลับมาสั่งอีกผมก็เลยบอกว่ากินไปเรื่อยๆเด้อ กินไปเรื่อยๆเด้ออีพ่อกินไปเรื่อยๆเด้ออีแม่พระคุณเจ้าครับหลวงปู่หลวงตา พระคุณเจ้าขอยกตัวอย่างนะครับ เพิ่นอยู่ที่ อ่าวัดโคกแดง อยู่ที่ตำบลโคกตูม อำเภอให้ผมอ่านเบิ่งอำเภอเพิ่นก่อน อยู่จังหวัดสระบุรีนะครับ พระคุณเจ้าเพิ่น อันนี้ขออ้างอิงเว้าถึงให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งเพื่อเป็นการตัดสินใจในการสั่งซื้อนะครับเพื่อพี่น้องเพิ่นเฮายังลังเลอยู่ วัดโคกแดง ตำบลโคกตูม อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะครับ พระคุณเจ้าเพิ่นบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยครับ มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ เพิ่นสั่งไป สิบหก กระปุกแล้วนะครับ เพื่อที่สิให้ลูกศิษย์ลูกหาไทบ้าน แม่ออกไปแกล้งหันยามมื้อวัดผู้ใดยามมื้อเช้าผู้ใดเจ็บแข้งปวดขาเจ็บหลังปวดเอว พระคุณเจ้าเพิ่นก็สั่งให้เลย สั่งให้แล้วบัดนี้ บอกว่าดีขึ้น ทุเลาขึ้นซอยได้หลาย เพิ่นก็เลยญาติโยมเพิ่นก็เลยมาฝากว่านะครับ มาฝาก เพื่อที่จะสั่งซื้อสินค้านำพวกเขานะครับ ขออนุญาต ใช้พื้นที่ตรงนี้ เพื่อที่จะ ขายของ เลี้ยงชีพนะครับเนาะเพิ่นก็เลยว่าลางคนเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเพิ่นว่าลูกศิษย์เพิ่นตอนนี้กลับมาย่างได้เอ้า ปาฏิหาริย์ตัวนี่นะครับปาฏิหาริย์เฮ็ดบุญได้ร่วมเฮ็ดบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันครับจั่งได้มีบุญญาวาสนาได้เบิ่งแยงกัน ก็ถือว่าเป็นจั่งบุญจั่งคุณครับที่ได้ดูแลรักษาเบิ่งแยงพี่น้องที่เพิ่นมีปัญหาเหล่านี้ เพิ่นก็สิได้มีกำลังใจ ในการดำรงชีพในการสู้ชีวิตต่อเพื่อที่สิหาเงินหาคำมาเลี้ยงชีพต่อนะครับก็คือจั่งพวกผมครับพวกผมเฮ็ดเพื่อหยังพวกผมเฮ็ดต่างๆอยู่เนี่ยนอกจากที่จะเป็นการหาเงินมาเลี้ยงชีพเจ้าของแล้วก็ยังเป็นการได้ดูแลรักษาพี่น้องนะครับเนาะถึงแม้ได้สิบได้ห้าเก็บเล็กเก็บน้อยก็ดีกว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าตั้งแต่แม่ค้าเพิ่นนั่งขายผักมัดละสิบละห้าเพิ่นก็ยังส่งลูกส่งเต้าเพิ่นเรียนจนจบปริญญาเอกปริญญาโทนะครับเฮาเฮายังหนุ่มยังแน่นนะครับเฮาก็ต้องสรรหาสิ่งที่เฮ็ดนะครับกำไรเล็กๆน้อยๆก็บ่เป็นหยังแต่สิ่งที่สิได้ดูแลนั่นก็คือได้ดูแลพ่อแม่ดูแลพี่น้องผู้ที่เพิ่นมีปัญหาเหล่านี้ถือว่าเป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนี่นี่สินค้าเฮากำลังแพ็คนะครับมื้อนี้สามสิบกระปุกนะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่น้องเอ้าเดี๋ยวบ่าวเอสิส่งมอบบรรยากาศเดี๋ยวหลังจากที่ส่งสินค้าแล้วนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งขั้นตอนในการจัดส่งสินค้าพร้อมเฮาส่งเล่นหรือส่งอีหลีไปเบิ่งนำกันครับนี่ครับสินค้าที่กำลังสิไปจัดส่งให้พี่ให้น้องเฮานะครับกำลังสิเดินทางไปที่บริษัทขนส่งขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ติดตามเส้นทางในการเดินทางของเฮานะครับหลังจากที่ผมเทศภารกิจตรงนี้แล้วผมก็จะมาซอยอ้ายจับเหล็กจับขางที่เพิ่นต่อต่อหลังคาที่พี่น้องเห็นระเบียงครับเพิ่นต่อไว้ถ้าต้อนรับลูกชายเพิ่นน้อง แอล ที นะครับเนาะก็ถือว่าร่วมเฮ็ดร่วมสร้างอยู่กับอ้ายนี่ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วมีธุรกิจแล้วก็มีภารกิจที่กลับอุดรก็กลับสลับปรับเปลี่ยนกันเฮ็ดไว้นี่ก็เป็นหม้องหลับหม้องนอนหม้องอยู่อู่เซาของผมแล้วก็มีโอกาสได้เฮ็ดธุรกิจร่วมกันเล็กๆน้อยๆพร้อมครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจครับเดี๋ยวว่าเอสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งขั้นตอนในการจัดส่งไปเจอกันอยู่บริษัทขนส่งครับนี่ครับตอนนี้เขาก็ได้นำสินค้ามาส่งให้พี่ให้น้องเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคือเขาจัดส่งจริงครับพี่น้องครับจัดส่งจริงพี่น้องผู้ใดที่สั่งเก็บปลายทางก็รอรับได้อยู่ที่หน้าบ้านผู้ใดที่โอนมาแล้วก็ถ้ารับอยู่หน้าบ้านคือกันนะครับเอ้าเดี๋ยวบ่อีกอะสับเสร็จภารกิจตรงนี้เรียบร้อยแล้วไปเฮ็ดงานต่อครับพี่น้องครับ มา หลังจากที่ผมไปส่งผลิตภัณฑ์มาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เราก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ถือว่าเป็นระบบที่เรียบร้อยอย่างที่ผมเรียนให้พี่น้องทราบนะครับ อย่างที่เรียนให้พี่น้องทราบตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าจะขยายออกมาเพื่อที่จะเป็นหม้องอยู่หม้องเซาอีกหม้องหนึ่งนะครับเนาะ นี่ รูปแบบประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นรูปลักษณ์ความสวยงาม นี่ให้พี่น้องเบิ่ง ถือว่าการถ่ายทอดอยู่นี่เป็นเป็นไอเดียเด้พี่น้องได้ได้ได้ความรู้นำหลายอย่างอยู่เดะเป็นความรู้เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยครับ พี่น้องผู้ใดที่ยังยังคิดโครงการหรือว่ารูปแบบในการสร้างบ้านสร้างเรือนบ่ออกพี่น้องยังมองหารูปแบบดีๆนะบัดห่าพี่น้องใจเดียวกันใจตรงกันก็มีต้นแบบให้เห็นแล้วบัดห่ามักก็จั่งดำเนินการต่อจั่งเฮ็ดคือกันนะครับ นี่ล่ะคือเป็นต้นแบบอีกเทื่อหนึ่งเดี๋ยวบ่าวเอสิไปเอามุมไกลให้เบิ่ง นี่ครับอย่างที่บอกครับกะ ภาพมุมไกลนะครับเนาะความสวยงามก็เกิดขึ้นแบบนี้ครับ นี่ ครับมืดแล้วก็ยังคงดำเนินการนะครับอุตสาหเฮ็ดให้มันแล้วแล้วก็สิทำการ มุงหลังคาก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น นะครับสอบเสร็จเรียบร้อยเก็บรายละเอียดต่างๆเส้นทางในการเดินทางก็ประมาณปีหนึ่งเต็มๆแล้ว ที่เริ่มสร้างเริ่มแปลงเริ่มลงไม้ลงมืออยู่ตรงนี้นะครับก็ถือว่าพี่น้องคงที่ติดตามตั้งแต่ต้นคงสิเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ พี่น้องหลายคนก็ว่าคือช้าแท้เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานนะครับเนื่องด้วยอย่างที่บอกครับวัตถุ หลักนะครับปัจจัยหลักนั่นก็คือปัจจัยจากการเงินนะครับเนาะถ้ามีเที่ยเดียวก็คงได้แล้วไปแต่แรกนะครับเนาะ นี่ ไงทวนๆอยู่พี่บ่าวค่ำแล้วครับนี่ ตะเวนตกดินเรียบร้อยแล้วแต่อดสาเสียมให้มันแล้วแล้วก็ผู้อื่นก็สิได้เฮ็ดทำการเฮ็ดอันอื่นทาสีพ่นสีให้แล้วแล้วก็สั่งหลังคามามุงก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเสร็จเรียบร้อยไว้เตรียมรองรับน้อง แอล ที นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณเส้นทางในการเดินทางแล้วก็ขอบคุณยอดออเดอร์ในการสั่ง ผลิตภัณฑ์ไพรทิพย์เพื่อคนที่คุณรักมื้อนี้บ่าวเอกก็จัดส่งสามสิบกระปุกตั้งแต่เริ่มต้นในการแพ็คแล้วก็พูดถึงให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับก็ทำการส่งไปหาพี่น้องที่เพิ่นรอรับพี่น้องก็ ลองตัดสินใจเบิ่งครับตัดสินใจสั่งซื้อเบิ่งไปหาหมอรักษาบ่หายพี่น้องลองเปิดใจลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากไว้นำแน่ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแน่ก็แล้วกันครับ บริเวณรอบๆครับ ค่ำมืดแล้ว หน้าหนาวก็สิพากันกางเต็นท์นี่แหละ นี่กางเต็นท์นะครับเนาะ เพื่อที่สิ เอาบรรยากาศในช่วงหน้าหนาวเชิญชวนพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดว่าง มากินข้าวกินปลานำกันนะครับช่วงปีใหม่เราก็บ่ได้มีหยังหลายครับก็บ่ได้มีหยังพิเศษก็เพียงแค่ทุกวันก็ดำเนินการทำงานอย่างต่อเนื่องคือเก่าบ่ได้มีหยังพิเศษนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนา ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับฝากเป็นความเป็นห่วงเป็นใยไปหาพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน หนาวแล้วครับเบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของผมก็รู้สึกได้คือกันในช่วงตะเว็นตกดินเนี่ย ช่วงอากาศเปลี่ยนๆเนี่ยรู้สึกว่าอ่าช่วงที่ เปลี่ยนปุ๊บกำลังสิตกแลงนะรู้สึกว่าลางเที่ยก็แสบดังแต่ลางมื้อก็ปกตินะครับช่วงที่มันเปลี่ยนอากาศใหม่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อครับเป็นห่วงเป็นใยฝากความเป็นห่วงถึงพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนำ ผู้ที่เพิ่น พบพ้อกับอากาศหนาวมากกว่าเรา ก็ ฝากความเป็นห่วงเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ